สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ร้าน Modernhair Shop นะครับ จะพามาดูกรรไกรมือขวาคู่นี้นะครับ เป็นกรรไกร6นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกรรไกรตัดกันก่อนนะครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ลายสกรีนชัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟันปลากันบ้างครับ นะครับรอยสกรีนชัดนะครับ มีที่ปรับให้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองความคมกันนะครับ ด้วยกระดาษเช็ดชู่นะครับ บางๆ ชิปดึง นะครับ ไม่มีรอยเกี่ยวนะครับ ตัดขาดนะครับ กระดาษเบาๆเลยนะครับ ครับดึง นะครับ ไม่มีรอยเกี่ยวนะครับ ขาดนะครับ อีกทีนึง ดึง นะครับ ไม่มีรอยเกี่ยวนะครับ ตัดขาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟันปลากันบ้างนะครับ ปั๊บ ฟันปลาเข้าทุกร่องนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนึงนะครับ นะครับ เข้าทุกร่องนะครับ ไม่มีเกี่ยวนะครับ อีกทีนึง ลองมุมนี้กันบ้าง ครับเขาให้ นะครับ เข้าทุกร่องนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อทักที่เพจได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ